ท่านไหนที่มองหาที่ดินสำหรับทำสวนเกษตร ราคาถูกๆ วันนี้โมเมมีมานำเสนอด้วยค่ะ ที่ดินแปลงนี้อยู่พิกัดคลองสิบตำบลบึงกาสามอำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานี ดินแปลงนี้โมเมชอบมากๆเลย มาทีไรคือลมพัดเย็นตลอดเวลาเลยนะคะ ดูได้จากธงนี่เลย ที่ดินของเราเนื้อที่สองไร่ เป็นร่องสวนเก่านะคะ ห่างรังสิตนครนายกประมาณ สิบแปด กิโลเมตร แล้วก็ห่างที่ว่าการอำเภอโรงพยาบาลประมาณ เก้า กิโลเมตรนะคะ เป็นสวนเกษตร ชื่อของเขานี่ก็คือสวนเกษตรบุญจองค่ะ เป็นร่องสวนเก่า ที่ดินของเราที่จะเห็นตรงรถจอดนี่ก็คือเป็นที่ดินที่ถมแล้วบ้างบางส่วน เอาไว้สำหรับ ปลูกบ้านนะคะ ถ้าเป็นเจ้าของเก่าเนี่ยก็คือว่าเขาถมไว้สำหรับปลูกบ้าน ส่วนด้าน หลังไปทางด้านนู้นก็จะเป็นร่องสวนค่ะ ทางร่องสวนเนี่ยค่ะ คือลมพัดเย็นมากๆเลย คือโมเมมาที่นี่นะคะ โมเมชอบมากๆเลย ตรงนี้ก็จะเป็นที่แปลงที่ลูกค้าซื้อไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ซื้อกับเราไปนะคะ เนื้อที่สองไร่นะคะ เนี่ยค่ะ จะเห็นเลยนะคะ นี่คือแปลงของเพื่อนบ้าน เนี่ยค่ะ ที่เขาถมเรียบร้อยแล้ว ก็คือหน้ากว้างประมาณ สี่สิบ เมตร ส่วนความลึกประมาณ แปดสิบ เมตร โดยประมาณค่ะ ขนาดเนื้อที่สองไร่ค่ะ คือใครที่มองหาที่ดิน ไว้สำหรับทำสวนเกษตร หรือจะทำเป็นโกดังขนาดเล็ก หรือโรงงานขนาดเล็ก คือที่นี่คือเหมาะมากๆเลย แล้วที่ดินเป็นพื้นที่สีชมพู พื้นที่สีชมพูทำอะไรได้บ้าง คือทำโกดังได้ ทำสวนเกษตรได้ แล้วก็ทำเป็น สวนผักออร์แกนิกก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ เพราะที่นี่ น้ำ น้ำใสแล้วก็ดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าถ้าดูได้ถ้าเข้าไปดูตรง หลังของในที่ดินนะคะ ตรงด้านนู้นนะคะ ก็จะมีลำราง แล้วก็ตรงนี้เป็นร่องสวน ร่องสวนนี่คือน้ำใสมากๆเลยค่ะ นะคะ คือได้ทั้งบรรยากาศ แล้วก็ เอ่อ ได้ทั้งความสงบ แล้วก็ร่มเย็นมากๆเลย ทางด้านนู้นก็จะเป็น เทพองค์เทพค่ะ คือที่นี่ไม่ได้น่ากลัวไม่ได้อะไรเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีเพื่อนบ้านนะคะ บริเวณโดยรอบมีเพื่อนบ้านทั้งหมดเลย แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น บ้านสวนเกษตร แล้วก็มีโกดังนะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ แนะนำให้มาชมที่ดินของเราได้ตลอดเลยค่ะ ที่ดินของเราเป็นโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนแล้วก็ฟรีโอนด้วย ขายเพียงไร่ละ แปดแสนห้าหมื่น บาท ถ้าซื้อสองไร่นะคะ ลดทันทีเลยค่ะ หนึ่งแสน บาท เป็นโปรโมชั่นที่ ยอดเยี่ยมมากๆ ถ้าซื้อไร่เดียวแบ่งขายไร่เดียวนี่คือ แปดแสนห้าหมื่น ถ้าซื้อสองไร่นี่คือ ลด หนึ่งแสน บาท ก็จะเป็นราคา หนึ่งล้านหกแสน บาท ราคานี้ถือว่าโอเคมากๆ แล้วก็ถูกค่ะ ถ้าซื้อสองไร่นี่ล้านหกนี่คือได้ ได้ของความสวย คือดูได้จากแปลงของเพื่อนบ้านตรงนี้ได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้า เพื่อนบ้านได้เข้ามาพัฒนาถมดิน แล้วก็ตอนนี้ก็ ทำห้องน้ำนะคะ สิ่งที่แนะนำถ้าลูกค้านะคะ ซื้อที่ดินแล้วจะทำ ปลูกสร้างหรือสร้างบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ โมเมแนะนำเลยนะคะ สิ่งแรกเลย อยากให้สร้างห้องน้ำก่อนนะคะ สร้างห้องน้ำก่อนเป็นอันดับแรกเลย นะคะ แล้วก็ อุปกรณ์หรือทุกอย่าง ที่เหลือก็ค่อยๆตามมา สิ่งแรกคือสำคัญมากๆ คือห้องน้ำ น้ำประปาไฟฟ้าของเรานะคะ ขอขยายเขต เข้ามานะคะ ไม่ไกลเลยค่ะ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึง สองร้อย เมตร เท่านั้นเองค่ะ ถือว่าโอเคมากๆ ที่ดินราคานี้ถือว่าถูกมากๆ แล้วก็ถ้าวิ่งไปทางด้านนี้นะคะ ก็จะไปหนองแคออกสระบุรีได้ แล้วก็อนาคต ถ้าซื้อที่ดินแปลงนี้ อนาคตก็คือจะมีวงแหวนรอบที่สามรอบๆตรงนี้ค่ะ แต่ตรงนี้ไม่ไม่ถึงนะคะ ไม่ต้องกลัวเรื่องของเวียนว่าเออวงแหวนจะมาถึงที่ดินของเราไม่ถึงแน่นอน คือว่าอยู่ห่างประมาณ สามกิโลค่ะ ก็คืออยู่ทางรอบรอบนอกทางด้านนู้นนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ เข้ามาชมที่ดินของเราได้ทุกวัน ที่ดินของเราพร้อมโอน แล้วก็ฟรีโอนอย่างที่โมเมบอก แล้วบรรยากาศดีมากๆ อยากให้ลูกค้าที่สนใจนะคะ จับจอง ซื้อเลยค่ะ เป็นเจ้าของเลยค่ะ ราคานี้ถือว่าหายากมากๆแล้ว อยากให้ มาจับจองจริงๆค่ะ ตอนนี้เหลือเดียว ตอนนี้เหลือเพียงแปลงเดียว แปลงสุดท้ายแล้ว เนื้อที่สองไร่ ราคา หนึ่งล้านหกแสนบาท ฟรีโอน เป็นโฉนดครุฑแดงพร้อมโอน สำหรับวันนี้โมเมไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ว่าโมเมจะไปที่ไหน บ๊ายบายค่ะ